นะ พูดอะไรทำทุกครั้งครับพูดอะไรทำทุกครั้งชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเครดิต หวังมือถือก็จะเกิดขึ้น นะครับ เดี๋ยว โยมผู้ชายโยมผู้ชายเข้ามานะโยมผู้ชายเข้ามา โยมผู้ชายเข้ามาทำอะไรครับเดี๋ยวอาหารที่พระคุณเจ้าท่าน เลือกแล้วเราก็จะส่งต่อไปให้กับท่านที่มาร่วมงานในวันนี้หรือท่านจะเดินไป ชื่นชมกับ อนุโมทนาบุญกับ โรงทานจำนวน99โรงทาน ก็ได้นะครับนะ อ้าวเห็นไหมอ้าวตรงนี้ ช่องแรกให้เสร็จแล้วอ้าวโยมผู้ชายเข้ามาอีก โยมผู้ชายเข้ามาอีกเนี่ยช่วงแรกเสร็จแล้ว เอามารับต่อเลยตรงนี้ช่วงที่เสร็จจากท่านอาจารย์แล้วเนี่ยอันนี้กลับไป ข้างนอกเลยครับกลับไปข้างนอกเลยครับ โยมผู้ชาย10 วัด10 วัดเข้ามาเลยครับ10 วัดนี่เลยอันนี้เสร็จแล้วช่วงแรกเสร็จแล้วเอาออกไปตั้งให้โยมได้รับประทานกันเลย โอ้อนุโมทนาบุญท่านเชิงชาย แหมอยู่บ้านไม่เคยทำ มาวัดได้ทำ <laughs> เอาโยมชายเข้ามาเลยครับช่วงแรกของพระอาจารย์พระเถระเสร็จแล้ว ส่งออกไปตั้งข้างนอกเลยนะครับ โยมชายเข้ามาหลายคนหน่อยเข้ามาหลายคนเลยโยมชาย
ค่ะขออนุญาตแทรกนะคะขอประกาศอนุโมทนาบุญร่วมกฐินในวันนี้เป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท 100,000 บาทนะคะมี9รายด้วยกันค่ะ
ดังๆก็ได้อาจารย์ดังๆก็ได้
1
บุญเป็นแสนๆเนี่ยเอาแอบแอบได้ไงเต็มที่ไปเลย
ค่ะ เอาแมสออกเนาะเมื่อกี้มีแมสค่ะค่ะมีรายนามดังนี้นะคะ1นายสาธิตวิเศษฤทธิ์
ครับ
2นาอารีรัตน์วิเศษฤทธิ์
ครับ
3นายสุนทรวรรณาศรี
ครับ
4นางสาวกนิกาคงเจริญ
ครับ
5นายจิรวัฒน์คงเจริญ
ครับ
6เด็กหญิงทวิสาวิเศษฤทธิ์7เด็กหญิงเวรุริยาคงเจริญ
ครับ
8เด็กชายไวรินคงเจริญ
ครับ
9นายศวริศวิเศษฤทธิ์บริจาคเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาทค่ะ
สาธุสาธ
สาธุนะคะ
ุ
ค่ะ
สาธุคุณเชิงชายวุฒิและภรรยานะครับ 30,000 บาทนะผมจำได้
สาธุค่ะสาธุนะคะ
<laughs> เพราะพอดีซองมันผ่านหน้าผมพอดี ตอนนี้คุณเชิงชายบอกว่าไม่ต้องการอะไรครับต้องการสุขภาพที่แข็งแรง อ้าวยกชายเข้ามาอีกยกผู้หญิงก็ได้ตอนนี้ยกไปตั้ง ยกผู้หญิงก็ได้นะยกเข้าไปตั้งเลย แบบนี้ยกออกไปข้างนอกไปจัดอะไรข้างนอกนะครับ ยกผู้หญิงเข้ามาข้างนอกเอ้ยสมัครในยกไปข้างนอกอ้าวท่านผู้ชมเชิญ แต่ ตอนนี้ไม่ต้องใช้เสียงผมมากแล้วเดี๋ยวรอตอนกันนี้อีกที
ค่ะนะคะจะประกาศ โรงทานต่อนะคะซึ่งวันนี้มีโรงทานมาร่วมทำบุญกับทางวัดบ้านของมากมายจริงๆเลยนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้ทานข้าวมาหรือทานแล้วนะคะจะมารับประทานอาหารเพิ่มมีทุกภาคค่ะวันนี้ยอมรับเลยว่าอาหารมันหลากหลายจริงๆเลยนะคะ ประกาศต่อเลยนะคะ โรงทานรายที่43นะคะคุณตุ้ยคุณทิพย์ขนมถาดนะคะคุณดาคุณปุ๊ขนมต่างๆไปเดินดูได้เลยว่าขนมต่างๆนั้นมีอะไรบ้างนะคะ45ช่างกาบโครงหลังคาและครอบครัวนะคะลาบไก่นะคะบริษัท AIA ขนมครกใกล้กุ้งนะคะคุณสาวและเพื่อนๆลูกตาลลอยแก้วคุณกุสุมาน้ำนมขนมคุณเนตรคุณเทสสปาเกตตี้อาหารฝรั่งก็มานะคะร้านข้าวเหนียวกลอยคุณเพนและเพื่อนๆนะคะคุณนาและเพื่อนๆขนมปังค่ะ
แล้วก็ต่อไปนะครับ คุณแม่เอ๋คุณขวัญและคณะนะลูกชิ้นไส้กรอกทอดคุณหลุยบ้านขอมและครอบครัว กลุ่มต้นกล้าแห่งบุญขนมปังวัดอ้วนกาแฟโอมตินนะฮะร้อนๆคุณอุ้มต่อเนื้อโคคุณย่าคุณนภัสวรรณจิวรี่นะฮะซาลาเปาขนมจีบน้ำอ้อยสด ผู้เฉิงขนมหวาน นะฮะคุณกัชพรและคณะไอติม3ถังโอ้อย่างนี้จะทานหรือเปล่าเนี่ยนะคุณชัยยงญาติพี่น้องน้ำปานะคุณตุ๊กและคณะขนมถ้วยตะไร คุณฝันข้าวท็อฟฟี่ถั่วกะทิทุเรียนคุณชวริตคุณชมัยพรบุตรและญาติขนมและน้ำสายชนแซเวอร์ส้มตำนะฮะคุณพลป้อมน้อยข้าวเกรียบเบเกอรี่น้ำคุณวิกาดาน้ำส้ม ร้านตำมั่วโรบินสันส้มตำไก่ทอด คุณจิราภา นะมีข้าวสารนะฮะขอบคุณนะครับสาธุแต่คุณฝนคุณเก๋ขนมจีนน้ำยา แกงเขียวหวานนะครับ อร่อยไหมก็ลองไปชิมดูนะครับ
เอายังมีอีกค่ะบอกแล้ววันนี้มีอาหารทุกครบทุกภาคของประเทศไทยเลยนะคะ
โอ้ ทานกันเยอะๆ
นะคะต่อไปค่ะ ไอติมไอศกรีมนะคะภาษาบอกไอศกรีมหรือเรียกบ้านๆว่าไอติมนะคะบอกว่าคุณกอย่าบุญโกย1ถังคุณนัทนาวินิตานนท์1ถังคุณแสนคุณสิทธิโชคมากเหลือ1ถังคุณปรียาพร หนูอะไรนะคะหนูประโคน1ถังบ้านสราย2ถังคุณเบญจราชคุณกาญจนาผลพุทธา1ถังเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ นะคะ
เชิญตามได้หมดนะครับส่วนต้องรับผิดชอบนะนักบุญที่มานะฮะ ต้องฉลองศรัทธาให้เจ้าภาพกลับไปมือเปล่านะฮะ ปีหนึ่งจะมาทีนะครับต่อด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวทุเรียนคุณบัณฑิตชาแพนะฮะหนึ่งหม้อ คุณธรรมรงค์แพอ่อนหนึ่งหม้อคุณบุญมาพุทธกิจหนึ่งหม้อคุณสาธิตคุณฤดีคุณกิจจากศรีหนึ่งหม้อร้านโรคผู้ดีคุณประชายุทธเกตและครอบครัว
วัดป่าทองนะคะก็นำต้มเลือดหมูมานะคะคุณนฤมลรีสอนค่ะลูกชุบ โต๊ะ2ถังนะคะ คุณจ๋า คุณจ๋า นะคะรู้สึกว่าติด อ้าวท่านนายก
สวัสดีครับท่านนายก
นายกจันทกี
เอามาทำเวลาพอดี แนะนำตัวหน่อย อ๋อ โอเค อ๋อ โอ้จ้องมาเลยนะ ข้องใจ
โอ้ข้องใจมากเลย งานแบบนี้ เห็นคนมาทำบุญเยอะสวัสดีท่านนายกวันนี้รอท่านคนนะคะนั่งอยู่แถวนั้นนะคะท่านนายกทานอาหารเลยนะคะค่ะ ท่านนายก
ท่านนายก
เดินตั้งแต่เช้า
อุตส่าห์มาแซวแต่เช้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะโอเคค่ะ
ครับ
ทานเลยนะคะหาน้ำหาท่าทานนะ ท่านมาทักทายนะคะวันนี้ขอบคุณท่านทั้งสองท่านนะคะนะที่มาเยี่ยมเยียนงานกฐินวัดบ้านของคาดว่าคงจะเข้าไปกราบพระอาจารย์ด้านในนะคะขอบคุณท่านอีกครั้งค่ะต่อไปแม่อุ๋ยน้ำฟักทองนะคะงาดำบอกแล้วว่าวันนี้เรามีอาหารเพื่อสุขภาพ
โอ้
เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
วันนี้ทำบุญกุศลนะฮะ ทุกงานกับเจ้าภาพโรงทานทุกท่าน
อิ่มบุญค่ะอิ่มบุญอิ่มท้องด้วยนะคะ
ครับ ก็จะฉลองศรัทธาให้ ร่วมกันแล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะครับครอบครัวนิกายวงศ์ข้าวคุกพริกเกลือข้าวมันไก่และขนมไก่กรอบนะครับเต็มไปด้วย ธนานะครับแล้วก็เกตเมืองยศลาบเป็ดข้าวเหนียวคุณเปียกคุณตาและครอบครัวขนมจีนน้ำยาคุณเบนคุณหมวยคุณเกมกระเพาะปลาคุณแม่ประนอมและครอบครัวขนมจีบเจ๊แววข้าวต้มกุ้ง
ข้าวสารการทอดขนมกรอบขนมไข่พริกนะคะ มาบอกแล้ววันนี้ ทุกประเภทจริงๆสนามปฏิบัติธรรมผาสุกนำข้าวซอยมา นึกถึงภาคเหนือเจ้าวันนี้นะคะพี่น้องที่อยู่ภาคเหนือเนอะก็มีข้าวซอยมาให้ชิมรอบกันเนอะเพราะฉะนั้น
ก็ต้องไป ก็ต้องไปเรื่อยอยู่ที่นี่บ้านของก็ไกล
เราต้องไปภาคเหนือเนอะเจ้าพี่น้องเนาะ
เรียกกัน
เจ้านะคะฉะนั้นทุกคนนะเจ้าภาคเหนือที่อยู่เมืองจันทบุรีนะเจ้า ต่อไปนะคะเป็นร้านบุญฤทธิ์ขนมเบเกอรี่มาคุณหยกคุณแฮมเบอร์เกอร์เอาแล้วฝรั่งก็มาแล้วนะคะฝรั่งก็มาแล้วคุณศรีพิธีและครอบครัวข้าวเหนียวทุเรียนผลไม้รวมขนมแห้งคุณชุมพลมะพร้าวเก่งซูชิแม่มาแล้วอาหารต่างชาติมาอีกแล้วนะคะ
แล้วก็คุณมยุรีสถานพินิจจังหวัดตราดนะครับยำขาหมูลมควัน รุ้งรางวัลรีสอร์ทนะครับข้าวเหนียวกรอบ คุณลำไยเวชทรัพย์และครอบครัวก๋วยเตี๋ยวร้านเพื่อนครูนะครูที่ไหนนะน้ำส้มกลิ่นหิมะ
ค่ะ
แล้วก็คุณชัยพจน์โชติการนะฮะไก่ทอดหมูทอดไอศกรีมอร่อย ครบเครื่อง
นะคะ นะคะ มากก็ หลากหลายกันมาทุกสารทิศนะคะ คือ
ครบเครื่อง
นะคะและแน่นอน
ยังมีอีก
นะคะแขกผู้ใดท่านนี้คือ
อ๋อ
เป็นรถ
ครับ
การท่องเที่ยวนะคะให้
อ๋อ ครับ
นะคะเป็นครอบครัวนะคะ
ครับ คล้ายๆบ้านคุณครู
ค่ะสยามโรงเครื่องดื่มร้านเนื้อสัตว์
ว่าท่านได้ติดตามเลยนะครับเพราะว่า ต่อแรกนะครับ ต่อแรกก็คือ 0 0 0 0 0 0 1 0 0 5 0นะครับ ต่อมาก็มีท่านที่ท่านต่อไปนะครับ
ก็ หลายเลยนะคะ เอาสิ่งของ ลำดับที่4คุณปณิตาแสงอุโมงค์ข้าวสารกระสอบ ลำดับที่5คุณเกียรติดาวคุณสมรูปและครอบครัวข้าวสาร2กระสอบกะปิ1ถังนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพข้าวสารงานกฐินด้วยนะคะ
สา
สา
ธุจ้า
ธุ สาธุ สา ธุอนุโมทา
แล้วก็ต่อไปนะครับก็ที่เจ้าภาพนะครับ ที่เพิ่มมานะฮะอาจารย์สำเนาสาธุจันทร์นะครับจำนวน 3,000 บาทแล้วก็อาจารย์เกิดเกษกรนะครับ บริจาคร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ 3,000 บาทนะฮะก็ ที่ นะครับด้านหลังของนะครับ
ตอนนี้เวลา โอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย 8:43นะครับ 8:43 นาที 8 โมง 9 โมง คนเต็มแล้ว